ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน เจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเจออะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ ใบที่สองค่ะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ใบที่สามค่ะ ราชาถือไม้นะคะ เจ็ดวันข้างหน้าของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ใบแรกนะคะบ่งบอกหมูต้องบอกว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยรอบนี้ออกมาดีมากนะคะ เพราะว่าใบแรกเนี่ยบ่งบอกว่าการเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ยดีมากเลยค่ะ คุณเนี่ย มีการเงินที่โดดเด่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะจับอะไรเนี่ย ก็ล้วนที่จะทำรายได้กับคุณแน่ๆนะคะ เอ่อส่วนไพ่ราชินี พระจันทร์เนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยเจ็ดวันข้างหน้าของคุณคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่ค่อยดี ใครพูดอะไรอาจจะไม่เข้าหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้อง คอยระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ของคุณนิดนึงนะคะ ไพ่ราชาถือไม้นะคะบ่งบอกว่า ช่วงเจ็ดวันข้างหน้าของคุณเนี่ย การงานของคุณเนี่ยจะโดดเด่นมากค่ะ คุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ต้องบอกว่า คุณเนี่ย จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนมากๆค่ะ เพราะว่า ราชาถือไม้เนี่ยหมายความว่าความมุ่งมั่นของคุณเนี่ย ส่งผลให้คุณแน่ๆค่ะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ สิ่งที่คุณจะเจออย่างแรกเลยค่ะ คือเรื่องเงินค่ะ คุณจะติดจับอะไรนะคะ ไม่ว่าจะทำในเรื่องของการลงทุนหรือว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่คุณคิดว่า คุณอยากจะทำนะคะ คุณลงทุนได้เลยค่ะ และคุณก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แต่ ต้องระมัดระวังในการใช้อารมณ์ของคุณนะคะ ในการพูดจากับใครก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องนี้อย่างมากๆนะคะ เพราะว่า ไพ่เนี้ยมันเหมือนกับว่า ถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์ เกินไปนะคะ จะเกิดความเสียหายได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณควบคุมอารมณ์ของคุณได้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ และยิ่งความสำเร็จในเรื่องของคนที่อยู่ในวัยทำงานแล้วนะคะ การเจรจาหรือการทำงานของคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณเกี่ยวข้องกับการพูดคุยนะคะ หรือการสื่อสารต่างๆนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าคุณ ระมัดระวังการใช้อารมณ์ของคุณนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยเรียนนะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะการที่คุณ รู้จักการ รับระงับยับยั้งการใช้อารมณ์ของคุณแล้วเนี่ย ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะพูดคุยสื่อสารหรือ ทำงานกลุ่มกับเพื่อนได้อย่างราบรื่นค่ะ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้คนวันพุธกลางวันนะคะ โชคดีกันนะคะ ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ